ไม่เจอยังไม่กลับ กูเรียกพี่นะ กูไม่ค่อยไปมันชอบขับรถ มันชอบขับรถ
เดี๋ยวไปแล้วโบใส่ดูนู่น
ต้องเที่ยว
เฮ้ยกูว่าจะไปแล้วนะโอ้ ผู้ชาย กินไข่ดาววันละ6 ฟอง เฉพาะไข่ขาว ผมอยากบอกให้กินไข่แดงผมบ้าเขาบอกไข่ขาวมีอะไรโปรตีน ไม่รู้ที่อะไร
มันติดไงก็เลย ขยะมาก เดินอะไรครึ่งชั่วโมง
ก็เดินไปผ่าน 3 นาที 3 นาที
4 นาที 4 กิโล
เนี่ยไปเนี่ย
กิโล ว่า
ไม่มีกลัวกล้องกันเลย หาเอื้อย เอื้อย
อะไรนะไปนั่งไง เกตเหรอไปนั่งรถ ไปนั่งแบบไม่นั่งไอ้นี่แหละเกตนี่ตรงนี้นิดเดียว นั่งไก่ นั่งไอ้นี้นิดเดียวอะไรเกต
โกศแปดเหลี่ยมฉัตรเบญจาตั้งประดับณศาลา 12 วัดธาตุทอง วันเสาร์ที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 เวลา 13 นาฬิกา เชิญโกศศพแห่เวียนเมรุแล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตรกาทาน เวลา 14 นาฬิกา พระราชทานพระไตร 5 ไตรทอดถวายพระสงฆ์บังสุกุล แล้วพระราชทานเพลิง หน้าที่พนักงานพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพนายดิเรกสุวานิชเพื่อทราบ เครื่องประกอบเกียรติยศที่พระราชทานมานี้และเจ้าพนักงานผู้มาปฏิบัติเจ้าภาพไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอย่างใดทั้งสิ้น ทั้งนี้ให้จัดการตามหน้าที่และกำหนดวันตามรับสั่งอย่าให้ขาดเหลือ ถ้าสงสัยก็ให้ถามผู้รับสั่งโดยหน้าที่ราชการ นายแก้วขวัญวัชโรไทยผู้รับสั่ง สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณา